องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ ถวายแด่พระราชมงคลวชิราทร หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร จังหวัดสระแก้ว ที่จังหวัดสระแก้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้องคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศ ตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะ ถวายแด่พระราชมงคลวชิราทร หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร ที่อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เมื่อเวลา 14 นาฬิกา ที่วัดป่าใต้พัฒนาราม ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศ และผ้าไตร ถวายแด่พระราชมงคลวชิราทร ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะ พระครูปลัดบุดดา ปัญญาธโร เป็นพระราชมงคลวชิราทร พระราชาคณะชั้นราช สถิต ณ วัดป่าใต้พัฒนาราม จังหวัดสระแก้ว มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป โดยมีนายปัญญา โพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ จิตอาสา และประชาชนในพื้นที่ร่วมในพิธีดังกล่าวค่ะ องคมนตรีได้เดินทางมาถึงยังอุโบสถ จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระประธานอุโบสถ เจ้าหน้าที่กรมการศาสนา อาราธนาศีล รับศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ถวายแด่พระราชมงคลวชิราทร พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ประเคนเครื่องไทยธรรม ถวายแด่พระสงฆ์ เจริญชัยมงคลคาถา กรวดน้ำ พระสงฆ์อนุโมทนา ถวายอดิเรก และกราบลาพระสงฆ์ อันเป็นเสร็จพิธี ก่อนที่จะเดินทางกลับ สำหรับพระราชมงคลวชิราทรหรือหลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร ปัจจุบันอายุเข้า 111 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงสืบสานพระราชปณิธาน ธรรมราชินี และทรงห่วงใยพระสงฆ์ที่ชราภาพและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โดยเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2562 หลวงปู่บุดดาได้เดินทางเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พระครูปลัดบุดดา บุญญาธโร หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร อายุ 111 ปี พระเกจิอาจารย์ อายุยืนยาวถึง 6 แผ่นดิน แห่งวัดป่าใต้พัฒนาราม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมนั่งเป็นประดับชั้นผู้ใหญ่ในพิธี หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร นับเป็นเกจิที่มีอายุยาวถึง 6 แผ่นดิน รวม 111 ปี พระเถระผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา งดงามด้วยปฏิปทาจริยาวัตร เคร่งครัดในพระธรรมวินัย เป็นสหธรรมิกของหลวงปู่ทวน ปุสสวโร อดีตเจ้าอาวาสวัดจันทคุณาราม อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี หลวงปู่บุดดาเคยนิมิตร่วมกันว่าเป็นพี่น้องกัน เคยร่วมทำนุบำรุงพระศาสนามาด้วยกันหลายวัดในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว และจันทบุรี กระแสความศรัทธานิยมเป็นที่ปรากฏอย่างกว้างขวาง เมื่อหลวงปู่บุดดาได้รับนิมนต์ไปนั่งปรกอธิษฐานจิต ในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆ ในพิธีครั้งนั้น หลวงปู่บุดดามีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ได้รับความสนใจจากหมู่คณะศรัทธา ประชาชนที่ได้กราบนมัสการพระเกจิคณาจารย์ที่ทรงพรรษาธรรมสูง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้การพูดคุยด้วยเมตตาธรรมแก่ผู้เลื่อมใสศรัทธาที่เข้าแถวต่อคิวกันยาว ให้เจิมหน้าผาก ลงกระหม่อมเพื่อความเป็นสิริมงคล หลวงปู่บุดดาเกิดปีพุทธศักราช 2454 หลวงปู่บุดดานับเป็นพระเกจิอาจารย์อาวุโสที่มีความเมตตาธรรม บารมีสูงส่ง ใบหน้าของท่านมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ท่านวางตนแบบเรียบง่าย ฉันอาหารแบบบ้านๆ เช่นน้ำพริก ผักต้ม ผักสด ชอบชีวิตสันโดษ ไม่นิยมสะสมข้าวของปัจจัยไทยทานต่างๆ ครองอัธยาศัยมั่นคง อยู่ในธรรมวินัย มีความงดงามในวัดปฏิบัติ แม้เข้าสู่วัยชรา แต่ท่านก็ยังออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ลงทำวัดเจริญพระพุทธมนต์ทั้งเวลาเช้าและเย็นอย่างเคร่งครัดค่ะ News24 สถานีประชาชน สุชีวิน ปิยมิตรบัณฑิต ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน